สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้าง ไปเที่ยวที่ไหนกันมาบ้าง ช่วงปีใหม่ไม่ค่อยมีคนดูคลิปเลยอะ <laughs> แสดงว่าไม่ค่อยอยู่ใช่ไหม หรือว่ามัวฉลองกันอยู่ อ่ะ โอเค ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ กับปีใหม่ แล้วก็ขอให้เป็นปีที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไป คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนานะคะ แล้วก็อย่าเจ็บอย่าจน อย่า มีโรคภัยไข้เจ็บ ขอให้ ปลอดภัย เดินทางไปไหนก็ให้ปลอดภัยกันทุกคนนะคะ แล้วก็ถ้ามีเวลาก็แวะมาดูคลิปกันหน่อยนะ <laughs> แล้วถ้าใครสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้ รายละเอียดอยู่ในช่อง description ด้านล่างนะคะ โอเค ใครจะทักคุณมาเร็วๆนี้ โอเค คนคนนี้เป็นคนที่ เป็นคนดูดีมีเสน่ห์นะ บุคลิกของเขาอ่ะดูภายนอกนะ ดูมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเอง แล้วก็มีความดื้อ อยู่ในตัวนะคะ เวลาที่คิดหรือตัดสินใจอะไรไปแล้วเนี่ย คนอื่นจะมาเปลี่ยนใจค่อนข้างยาก เขาจะมีความคิดอะไรเป็นของเขาเองอ่ะ ถ้าสมมุติได้ตัดสินใจแล้วอย่างเงี้ย ยากที่จะเปลี่ยนความคิดเขา แต่ว่าในขณะเดียวกันคนคนนี้ ก็เป็นคนที่คิดมาก ขี้ระแวง ขี้กังวล มั่นใจในตัวเองนะ แต่ว่ามักจะคิดอะไรที่เป็นเชิงลบอะ จินตนาการในเชิงลบ คิดไปก่อนล่วงหน้า คิดนู่นคิดนี่ แล้วก็ เหมือน หวาดระแวงไม่ค่อยไว้ใจใคร คนเนี้ยนะคะเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาด แต่ข้อเสียคือ ขี้คิดมากขี้กังวล หวาดระแวง ความสัมพันธ์ของเขากับคุณเนี่ย เป็นลักษณะที่ว่า on on off off หรือเคยคบหากันเคยรักกัน แล้วก็ จบความสัมพันธ์กัน แล้วก็เริ่มกันใหม่อะไรอย่างเงี้ย นะคะเคยเลิกลากันไป แล้วก็มาเริ่มกันใหม่ณตอนเนี้ยเรามองว่า คุณกับเขาอะเริ่มพูดคุยกันละเริ่มมีการติดต่อกันแล้วหรือว่า เริ่มมีสัญญาณอะไรบางอย่างจากเขาแล้วแหละว่า เขาจะกลับมา หรือถ้ามันยังไม่เกิดขึ้นก็เร็วๆเนี้ยที่เขาจะติดต่อคุณมาเขาจะทักมาเพื่ออะไรเพื่อมาสานต่อความสัมพันธ์เพื่อมาขอเริ่มต้นใหม่ สรุปก็คือเป็นคนเคยรักเป็นคนเคยคุยเป็นคนเคยมีความรู้สึกดีๆต่อกันในเชิงชู้สาว เคยมีความสัมพันธ์กันมาก่อน นะคะ แล้วก็เลิกลากันไปเป็นคนเก่าๆของคุณเองนั่นแหละ คุณรู้จักเขาดี และการติดต่อมาครั้งนี้ เราว่าเพราะเขาอยากที่จะมาเริ่มต้นใหม่ ไหนขอดูเพิ่มเติมนะเขาจะติดต่อคุณมา เรื่องอะไรเอ่ย คิดถึงโหยหา อะไรอาวรณ์ ไม่ทนแล้ว ไม่ทนแล้วนะคะ ทนไม่ไหวอีกแล้วไม่คิดมากอะไรอีกแล้ว เมื่อก่อนหน้านี้เขาอาจจะเคยคิดหรือกังวลเขาอาจจะมีความขี้หึงด้วยนะ ขี้หึงขี้หวง ขี้ระแวงอะไรอย่างเงี้ย หรือ มีความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณมากเกินไปอ่ะ ออกคำสั่งเจ้ากี้เจ้าการควบคุม คือทุกอย่างเพราะว่า มีความรู้สึกว่าคุณเป็นของเขา อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันทำให้บางคนนะเป็นกรณีนี้แล้วทำให้ความสัมพันธ์มันไปไม่รอดมันไปต่อไม่ได้บางคนเป็นเรื่องของขี้หึงบางคนเป็นเรื่องของแบบ ความเอาแต่ใจคือคุณเองก็อาจจะดื้ออยู่เหมือนกันหรือไม่ยอมเขาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไปด้วยกันไม่ได้มันก็เลยต้องจบลงนะคะหรือว่ามันมีเรื่องที่แบบเข้าใจผิดกันอะไรอย่างเงี้ยหรือมันมีเรื่องของอารมณ์ ความรู้สึก ที่แบบมันมากเกินไปอ่ะ ของฝั่งเขาอ่ะนะคะ แต่ว่าณตอนนี้ เขาเองเนี่ย เหมือนปลดปล่อยตัวเองแล้วเหมือนคิดได้แล้ว มีความมั่นอกมั่นใจมากขึ้นมีความนิ่งมากขึ้นแล้วก็เข้าใจสถานการณ์อะไรต่างๆดีขึ้น เขาเปลี่ยนแปลงไปแล้วเปลี่ยนไปในทางที่ดีด้วย แล้วเขาเองอ่ะ ก็รู้สึกว่า คุณเป็นคนที่เขาปรารถนาที่เขาต้องการเป็นคนที่ดีมากๆดีที่สุดเท่าที่เขาเคยพบเคยเจอในชีวิตของเขามาแล้วเขาไม่อยากจะสูญเสียคุณไป เนี่ยเขามีความหวัง นะคะมีความหวังมีความปรารถนาที่จะสานต่อที่จะไปต่อกับคุณมากๆเลยแล้วก็ จริงจังด้วยเขาจริงจังนะคะสิ่งที่เขาจะพูดกับคุณคือเขาจะ ขอคืนดีกับคุณอะเขาจะขอกลับมาแก้ไขสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาด เนี่ยเราเห็นตั้งแต่ใบนี้ละ Healing Heart เห็นไหมนั่งเย็บหัวใจอยู่ถ้าเขาเคยทำผิดอะไรกับคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่เขาอยากกลับมาแก้ไข เขาจะชดใช้ให้จะชดเชยให้จะทำให้มันดีขึ้น แล้วถ้าเมื่อก่อนเขาเคยแบบเป็นกรณีที่เขาเคยหึงหวงเคยแบบ ควบคุมคุณไม่ให้คุณไปคุยกับคนนู้นคุยกับคนนี้หรือเรื่องของการแต่งเนื้อแต่งตัวการที่จะไปมีเพื่อนต่างเพศอะไรไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็จะเพลาลงแล้วคือ จะไม่ งี่เง่าเหมือนเดิมอ่ะจะไม่ทำตัวแบบนั้นอีกแล้วนะคะ เขามีความเข้าอกเข้าใจ มากขึ้น จะทำตัวดีขึ้น เขา จริงจังกับคุณมากๆนะ และเขาจะไม่ได้แค่พูดด้วยอ่ะเขาจะใช้ความพยายามในการกระทำให้คุณเห็นว่า เนี่ยเขาเปลี่ยนไปแล้วจริงๆนะเขาดีขึ้นแล้วจริงๆนะและเขาจริงจังกับคุณจริงๆนะ คุณจะ ใช้เวลา คุณอาจจะต้องใช้เวลาในการพิสูจน์เขาว่าเขาเปลี่ยนไปแล้วจริงๆหรือเปล่าเขาดีขึ้นแล้วจริงๆใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่า ตัดสินใจเร็ว หรือใช้เวลาแค่สั้นๆอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ชัวร์ไงว่าเปลี่ยนไปแล้วจริงๆหรือเปล่าเพราะว่า คนเราอ่ะมันจะดูให้ชัวร์ว่า นิสัยดีขึ้นไหมหรือเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วจริงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาหน่อยเนาะไม่อย่างนั้นแบบช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยเขาอาจจะแกล้งทำก็ได้เขาอาจจะเสแสร้งก็ได้นะคะ แต่ว่าเขาก็จะ พยายามทำอ่ะ ต่อให้คุณจะใช้เวลานานแค่ไหน 8 เดือน 8 เดือน 7 เดือน เขาก็จะพิสูจน์ให้คุณเห็น คงไม่มีหรอกมั้งพิสูจน์สัก8 ปี ฮะ คุณคงไม่ใจร้ายขนาดนั้นมั้ง คงไม่รอถึง8 ปีเนาะ อ่ะ You deserve love trust romantic feeling เนี่ย สิ่งที่เขาจะทำกับคุณนะคะ เขาจะ หนึ่งเลย ที่บอกว่ามันมีเรื่องของความหึงหวงอะ คือไม่ว่าคุณจะหึงหวงเขาหรือเขาหึงหวงคุณถ้าเป็นกรณีที่เขาหึงหวงคุณ จากนี้เขาจะเชื่อใจคุณมากขึ้น เขาจะไว้ใจคุณมากขึ้น นะคะ แล้วเขาจะทุ่มเทแสดงออกถึงความรักที่มีต่อคุณ ให้ความรักกับคุณ ดูแลคุณอย่างดี ทำให้คุณมีความสุข แต่ถ้าสองกรณีที่สองคือคุณเป็นคนที่หึงเขา แล้วมันมีปัญหาเรื่องเนี้ย ถ้าคุณเป็นคนหึงเขา เขาจะทำให้คุณเชื่อใจเขามากขึ้น และคุณไว้ใจเขาได้นะ เพราะรอบเนี้ยเขามาแบบ เขาจริงจังอะ เขาอาจจะมีวิธี คือณตอนนั้นเนี่ย คุณอาจจะเข้าใจเขาผิดก็ได้ว่า เอ้ย เขาเจ้าชู้ หรือเขาแบบแอบมีคนอื่น เขาแอบคุยกับคนอื่นหรือเปล่า แล้วมันกลายเป็นปัญหา ความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกัน ก็เลยทะเลาะกัน แล้วก็เลยเลิกลากัน อะไรแบบเนี้ย ก็มีก็ได้นะคะ แต่ว่า ถ้าสมมุติเป็นกรณีแบบเนี้ย ถ้าเป็นฝั่งคุณน่ะ ที่ไม่ไว้ใจเขา แล้วมันทำให้เกิดปัญหา ไพ่ก็แนะนำว่าคุณจะต้องไว้ใจเขา เพราะสิ่งที่เขาอยากจะมอบให้คุณน่ะ มันคือความรัก เขารักคุณนะ แล้วคุณก็คู่ควรกับความรักดีๆ เขาก็อยากจะมอบความรักดีๆให้กับคุณ แต่ถ้าคุณหวาดระแวงเขามากๆ ไม่ไว้ใจเขา เขาก็อยู่ยากเหมือนกัน บางทีเขาก็เหมือนแบบไม่ได้ทำอะไรผิดอะ อยู่เฉยๆ แต่คุณไปมองเขาในแง่ลบในแง่ร้าย แล้วเขาก็ อาจจะหงุดหงิดได้อะไรอย่างเงี้ย แบบ ก็ไม่ได้ทำอะไรผิด ก็ไม่ได้มีใคร ไม่ได้นอกใจ แต่คุณก็ไปใส่ร้ายเขาอะไรอย่างเงี้ย ไม่เชื่อใจเขา เขาก็จะรู้สึกเหมือนแบบถูกใส่ร้าย ถูกมองในแง่ลบ ในแง่ร้าย ทำไมถึงไม่เชื่อใจกันอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้มีปัญหา เพราะฉะนั้นอะ ถ้าเขากลับมาครั้งนี้ แล้วถ้าคุณยังรักเขาอยู่ ยังต้องการเขาอยู่ คุณต้องเชื่อใจเขาให้มากขึ้นนะคะ อ่ะ แล้วคุณก็จะได้รับความรักที่ดี ความรักที่หวานชื่นจากเขา จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ